สวัสดีค่ะ วันนี้ดาตื่นนอนก็ตรงดิ่งเข้าสวนเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะก็เริ่มเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ อากาศก็จะหนาวขึ้นค่ะ วันนี้นะคะ อากาศก็จะหนาวอยู่ประมาณ ห้าถึงหนึ่ง องศานะคะ
ดาดูพยากรณ์อากาศจากมือถือระยะ สิบ วันนะคะ บางวันก็จะมีอากาศหนาวมากถึง หนึ่ง องศา แล้วก็บางวันเนี่ยก็จะมีคล้ายๆเป็นเหมือนถ้าบ้านเราก็ต้องเรียกว่าเกล็ดหิมะค่ะ ตกรวมอยู่ด้วย ถ้าดาปล่อยตะไคร้ออกไว้ข้างนอกเนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยดาคิดว่าตะไคร้มันอาจจะเหี่ยว ถ้าเอามาทานมันก็จะไม่อร่อย ดาก็เลยตัดสินใจว่าวันนี้ดาจะต้องขุดตะไคร้เข้าบ้านให้หมด ซึ่งถ้าพอขุดมาแล้วเดี๋ยวดาก็จะเอามาหั่น แล้วก็แยกไว้เป็นทำเครื่อง แล้วก็หั่นแช่ฟรีซไว้ และอีกอันก็เอาเป็น เป็นต้นเลยค่ะ แช่ฟรีซไว้ เผื่อไว้ทำพวกต้มยำค่ะ ตะไคร้ปีนี้นะคะ ดาได้เยอะมากเลยค่ะ ดารู้เลยว่าทั้งหมดเนี่ย ดาสามารถเอาไว้ทานได้ทั้งปีเลย โดยที่ดาไม่ต้องไปซื้ออีกเลย ถ้าเพื่อนๆที่เมืองไทยนะคะ ดาว่าถ้าเราปลูกแล้วก็รู้จักเก็บไว้นะคะ มันก็จะ มันก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายเราได้นะคะ แต่ก่อนดาอยู่เมืองไทยดาก็ปลูกค่ะ แต่ดาก็ไม่เคยเอาไปเก็บแช่ช่องฟรีซไว้ เพราะบ้านเรามันสามารถปลูกและปล่อยทิ้งไว้ได้เลย เราก็สามารถจะออกไปตัดได้ทั้งปี แต่ถ้าสมมุติว่าเหมือนใครจะปลูกพริกปลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปลูกน้อยๆก็ได้นะคะ
แต่ถ้าตอนที่เราเก็บลูกมันเยอะๆอย่างนี้
เราสามารถเอามาบดแล้วก็ใส่ฟรีซไว้ แล้วก็มาทำเครื่องแกงทีหลังก็ยังได้อยู่นะคะ ดาใช้วิธีนี้ค่ะ ตอนนี้ที่ดาอยู่เมืองนอก ดาก็เลยไม่ต้องไปซื้อพวกพริกที่ร้านเอเชีย ดาก็พยายามปลูกเอง โดยที่ไม่ต้องอะไรที่ลดค่าใช้จ่ายได้ก็จะลด เพราะว่าอยู่ที่เนี่ยของที่เราไปซื้อจากร้านเอเชียเนี่ยจะแพงมากเลยนะคะ แบบแพงระดับที่แบบถ้าคิดกับของเมืองไทยเนี่ยดาว่าน่าจะคูณห้าคูณเจ็ดอย่างเงี้ยราคา เหมือนถ้าซื้อที่บ้านสักสิบบาทซื้อที่นี่สักอาจจะห้าสิบบาทเลย หรือไม่ก็เจ็ดแปดสิบบาท อันนี้ดาก็แต่งปรับดินเล็กน้อยนะคะ เพื่อว่าจะไม่ให้ดินมันเป็นหลุม เดี๋ยวปีหน้าก็อาจจะมาปลูกอีก แต่ตำแหน่งตรงนี้ดาก็ไม่รู้ว่าดาจะปลูกอะไรนะคะ นี่ค่ะ ทั้งหมดก็ได้ประมาณนี้แหละค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปของดา ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ดาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ